กลับมาที่สระแก้วครับคุณผู้ชมตำรวจไปทลายเว็บพนันออนไลน์เจ้าตัวเนี่ยอ้างว่าเอาความรู้ที่ได้มาจากตอนที่ทำที่กัมพูชากลับมาทำในไทยมีเงินหมุนเวียนเดือนละกว่าห้าล้านบาทครับ นายณัฐพลกุดหินนอกหรือว่านายเป้นะครับอายุสามสิบเจ็ดปีถูกตำรวจตามไปจับกุมได้คาบ้านพักในพื้นที่ตำบลบ้านใหม่หนองไทรอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วหลังตำรวจสืบทราบว่าบ้านหลังนี้มีการลักลอบเปิดให้เล่นพนันออนไลน์และรับแทงหวยออนไลน์ สามารถยึดหลักฐานในบ้านหลายรายการนะครับทั้งจอคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการเปิดแอปพลิเคชันไลน์กลุ่มรับแทงหวยออนไลน์มีมือถือสามเครื่องที่ใช้ในการรับโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันธนาคารมีสมุดบัญชีธนาคารมีบัตร เอ ที เอ็ม จากการสอบปากคำผู้ต้องหายอมรับเขาว่าก่อนหน้านี้เคยทำงานเว็บการพนันออนไลน์ฝั่งของกัมพูชาต่อมาเนี่ยกลับมาอยู่ที่ไทย
ค่ะ
แล้วก็ได้รับว่าจ้างให้ทำหน้าที่เป็นแอดมินของเว็บพนันแห่งหนึ่งตามคำแนะนำของเพื่อน นอกจากนั้นยังรับแทงสลากกินแบ่งและแทงหวยออนไลน์ผ่านทางกลุ่มไลน์ด้วยนะครับ ตำรวจตรวจสอบพบว่ามีเงินหมุนเวียนประมาณห้าล้านบาทต่อเดือนหลังตรวจค้นก็ได้คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วเดี๋ยวจะสืบสวนขยายผลถึงเส้นทางการเงินจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
อืม